เอาไอติมเผือก
เปลือกค่ะ
หนึ่งเผือกหนึ่ง
ชาเย็นชาเย็น
นมเย็นนะอ๋อชาเย็นเป็นแท่งนะ
แตงหนา
แตงหนาแตงหนา
เป็นแท่ง
ครับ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 อ๋อ
ถ้าไม่รู้ลองก่อน
ลองได้ได้ครับครับโอเคครับ
อาจจะไอติมเผือกหนึ่งแล้วแตงหน้า
แตงนา
หนึ่ง
นมเย็นครับใช่ครับ
อ่า
นมเย็นหนึ่ง
นมเย็นหนึ่ง
ผมเปลี่ยนได้ไหมครับไอติมแตงหน้าเปลี่ยนอัน
ถ้าเป็นแท่งช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
ช็อกโกแลตอันนี้ ครับ
อันนี้คือ
เย็น เปลือกอันนี้ช็อกโกแลต
อ๋ออันนี้เล็กมาก
อ๋อ
ค่ะ
หรือว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นแท่ง
อ่ะ
แตง
เพิ่มแตงหน้า
เอาเป็นอะไร
แตงหน้า ครับหนึ่งหนึ่งครับ ไม่ใช่
เอ็นดูพี่จอง
อันนี้แปลว่าเต้ง
แท่ง
แตง
เต้ง
แตงหน้าอะไรครับ
อ๋อ เราไม่ได้ที่นี่เหรอ
ไม่มีแตงหน้าใช่ไหมครับ
ไม่มีไม่มี
แตงหน้าไม่มี โอเคครับอันนี้
เอาพอแล้วค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ